<coughs> กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมซานนะครับก็วันนี้นะครับเราจะมาดู preview ซีซั่นของซีซั่น special ศึกศาสตราแห่งจอมทัพไร้เทียมทานนะครับผมไม่ต้องสงสัยอันนี้ผมดูโพยนะครับ <laughs> จำไม่ได้หรอกถ้าเกิดเป็นกูจริงๆนะครับก็ซีซั่นนี้เป็นซีซั่นของ Legendary นะครับทุกคนใช่ครบ 2 เดือนแล้วเขาก็ rerun Legend มาใหม่เนาะก็มาดูกันเลยครับว่าเจ้าแห่งลัทธิมารดำจะเดือดแค่ไหนนะครับผมอันนี้เป็นชื่อ Legend นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะ ก็ก่อนอื่นก่อนใดนะครับ คลิปนี้สามารถหาดูได้ที่ คุกกี้รัน Oven Break Official เนาะหรือไม่ก็ search ไป คุกกี้รัน ก็เจอแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมโอเค เราไปเริ่มกันเลยนะครับผม ซึ่งผมแนะนำให้ไปดูจริงๆนะครับ เพราะว่าเนี่ยเห็น1นาทีไหมที่ผ่านมา1นาทีมันเป็นเนื้อเรื่องนะทุกคนผมอยากให้ไปเสพกันมากเลยนะครับผม จริงๆจริงๆผมจะขึ้นก็ได้แหละ แต่ผมไม่เอาดีกว่านะครับ เราเน้นเจาะลึกไงอะไรที่แบบเป็นของ original แล้วก็ให้ไปดูดีกว่าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์ประจำซีซั่นนะครับ ระบบเดียวกับลิ้นจี่ลำไยเลยถ้าให้สรุปง่ายๆนะครับผมหน้าตา UI เดียวกันเป๊ะนะครับผมซึ่ง เราไม่มีวาสนาได้เล่นอยู่แล้ว เราสายฟรีนะครับผมไปส่วนต่อไปดีกว่า ชอบจัดเลย cutscene แบบนี้ อุ้ย lag ด้วย นี่นะครับคุกกี้ Legend ตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมเจ้าลัทธิมารดำนะ โคตรหล่อนะครับผม เป็น Legend ที่ดีไซน์มาดีมาก อันนี้ผมต้องชื่นชมอย่างหนึ่งเลยนะ คือเขาทำมาสม Legend มากทุกคนคุณลองดูดิ แม่งแบบ มูซันชัดๆ ไอ้เหี้ย โคตรสวยนะครับผมชื่ออังกฤษเนาะอะไรวะ Obscure Umber Cookie นะ หวังว่าจะอ่านถูกนะ ชื่อโคตรยากนะครับผม ชื่อไทยเจ้าลัทธิมารดำนะครับผม ดู skill กันเนาะ โอ้โห lag เลยนะ ไอ้เหี้ยมือถือกู อุ้ย skill มันอารมณ์มันก็อารมณ์แบบ Legend ทั่วไปแหละเนาะ แต่ว่ามันก็ดู speed อยู่นะมันก็พุ่ง อ๋อ แล้วก็ระเบิดท้ายอย่างนี้เหรอ ผมว่าน่าจะ ถ้าให้ผมพูดผมว่ามันคล้ายๆกับพญาวาน คล้ายๆกับไดโนดอกไม้น้ำ แล้วก็ตอนจบเนี่ย คล้ายๆกับผงน้ำตาลนะครับผมประมาณนั้นเนาะ แคนดี้นะครับผม โอ้แคนดี้เป็นการปาดาบแฉกนะครับผม เอ๊ะ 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 อันนี้ผมเห็นอะไรบางอย่าง เดี๋ยวย้อนแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวทุกคนดูนะ ทุกคนเห็นไหมว่าตอนมันไปเก็บเหรียญอะไอ้มันเป็นเหรียญประจำ Breakout ใหม่เนี่ย มันดูดด้วยนะทุกคน มันให้อารมณ์แบบไอ้พาราไดขนมหวานเลยเนาะ ที่ไอ้พวกผงน้ำตาลมันจะมีแม่เหล็กพิเศษนะครับผมประมาณนั้นเนาะ เป็นเหมือนแม่เหล็กประจำ Legend นะครับ สัตว์เลี้ยงสายพุ่งด้วย อู้อารมณ์เหมือนแต่ของน้องควายเนาะ โอ้ยังพูดไม่ทันเสร็จเลย อันนี้สมบัตินะครับผม สมบัติเป็นไงเอ่ย สมบัติ epic ในซีซั่นนี้ ชึบ อ๋อ ดูเหมือนเราจะต้องเก็บไพ่กระดาษใช่ไหม จากนั้น โอ้พอเก็บครบ3อันแล้วเหมือนแบบโอ้มันระเบิดนะเฮ้ย คล้ายๆสมบัติไอโล่ไฟเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวขึ้นภาพให้แล้วกันนะครับสมบัติมันก็เก่าแล้วเนาะไอโล่ไฟกิมมิกเดียวกันเลยนะครับผมรวบรวมแล้วก็ระเบิดไอระเบิดโล่เนาะแต่อันนี้มันไม่ใช่โล่ไงอันนี้มันแบบระเบิดแบบระเบิดเลยนะครับผม น่าสนใจนะเท่มากเป็นสมบัติที่ดีไซน์ค่อนข้างสวยนะครับผมอุ้ย โอ้ย เฮียโอ้พี่หล่อเกิน เนี่ยแม่งมันทำดีมากเลยอ่ะคือแบบโคตรสุดโอ้โหคือ มันให้อารมณ์เหมือนแบบ skin ROV หลักหมื่นอะไรเงี้ย <laughs> แม่งแบบโอ้โหโคตรหล่ออ่ะ ดูดิ เนี่ยผมบอกแล้วไอ้คุกกี้รันสมัยนี้มันทำ skin สวยผมบอกแล้วเนี่ยคุณเนี่ยเชื่อยังเนี่ยมันทำ skin สวยนะคุกกี้รันสมัยเนี้ย โคตรเท่อะแต่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็น skin ระดับ legend นะซึ่ง <laughs> แค่ตัวเรายังเอาไม่ได้เลยนะครับเราจะไปเอา skin ทำไมแต่ถ้าสุ่มได้นี่ก็ดีนะเอามาตั้ง acc อะไรเงี้ย อู้โคตรสวยอ่ะ ต้องจัดนะอันนี้ ให้อารมณ์แบบนั่นอ่ะโอ้ยแล้วไอสัตว์เลี้ยงอันนี้กัน <laughs> สัตว์เลี้ยงไม่น่ารักจังวะ โอ้ยอันนี้ skin พัมนะทุกคน พัม buff แน่นอนผมว่าพัมอ่ะ buff แน่นอนนะครับซีซั่นนี้ อันนี้ผมเดาว่าน่าจะเป็น skin แรกร้านค้า10,000 ดาวนะผมอันนี้เท่าที่ผมคิดอะนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ดูเวอร์อะไรใช่ไหมน่าจะ skin แรกประจำซีซั่นเหมือนกับทุกๆ ครั้งที่ผ่านมานะผมว่า มาดูกันนะครับอันนี้เซตเยลลี่นะเราผมไม่มีตังค์อยู่แล้ว อันนี้เป็น Breakout ใหม่นะทุกคนเป็น Breakout น่าจะ Breakout ย่อยนะครับเขาเล่นกัน5ผลัดเนาะเหมือนที่ผมฟังมานะครับ ชื่อว่า Breakout อะไรเอ่ย The Way of the Warrior นะครับน่า อะไรอ่ะหนทางสู่การเป็นนักรบเหรอ ไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้ชื่อไทยนะเขาน่าจะบอกชื่อไทยอยู่ผมไม่อยากเปิดซับเดี๋ยวมันทำลายคลิปนะ อุ้ยแล้วอันนี้มันมีแบบเหรียญใหม่ด้วยเนาะ เนี่ยเหรียญใหม่ที่ไอเจ้าลัทธิมารมันดูดได้นะครับผมแต่ว่าเราดูดไม่ได้เนาะค่อนข้างจะ อารมณ์แบบพาราไดซ์ขนมหวานเลยไอ้เหี้ย pay to win นะครับผมแต่มันก็ไม่ได้เรื่องใหญ่อะไรขนาดนั้นนะถ้าเก็บได้มันก็เก็บได้แหละ นี่นะครับผมธีม Breakout ค่อนข้างสวยมากนะน่าเล่นมากๆเลย ก็ไม่แปลกนะ Breakout สมัยนี้ทำสวยอยู่แล้ว อะไรเนี่ย revamp อุ้ย revamp Breakout ซุ่ม อันนะอุ้ยอะไรเนี่ยโอ้เราสามารถเอ้ยเหมือนเราจะสามารถเลือกแบบ เหมือนแบบอะไรอ่ะเจ้าหัวหน้าตัวเองได้อ่ะแบบเลือกตัวแทน skill เราอะไรงี้นะครับผมแต่ว่า มันใช้ไอเห็นไหมเนี่ยใช้ลดลงนะน่าจะกากลงแล้วอันนี้เหมือนเป็นแกลเลอรี่ Breakout สุ่มนะครับผมเอ้ยอันนี้น่าสนใจว่ะ เราสามารถเลือกไอ partner ของเราได้เหรอปกติเราจะมีแต่นางฟ้าใช่ไหมนางฟ้ากด buff legend อันนี้มีคนอื่นมาด้วยนะ แล้วก็อันนี้นะครับเหมือนเขาจะเพิ่ม skill ใหม่ๆมาในเบรกใน buff legend นะครับผม เนี่ยโอ้ยเอ้ยน่าสนใจมากเลยเนี่ยขอดูหน่อยดิอันนี้มันเหมือนเยลิโคนะ โอ้แต่เยลิโคอันนี้คือยิงทุกเยลลี่ส่วนอันนี้ดาบผ่าลมเนาะอันนี้อะไรไม่รู้ ดาบผ่าลมทำลายสิ่งกีดขวางเหรอ โอ้นี่อันนี้ผมไปเปิดซับมานะครับ จะได้อ่านออกเนาะ อันนี้ season pass Breakout สุ่มนะทุกคน ใครมีตังก็เติมได้ ไม่รู้คุ้มไหมเดี๋ยวค่อยไปดูในวันอัปเดตจริงแล้วกัน
패스를 활성화하면
นี่ทุกคน เนี่ยเป็น buff เทพธิดา buff ซินนามอน buff ไอชเนบาเลนอะไรงี้นะครับผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะ
혜택도 이용할
เอ้ย อันนี้อะไรเอ่ย เฮ้ย รีได้เหรอ ไม่มันไม่เหมือนมีคำเตือนอะไรสักอย่างไม่รู้นะครับอันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูตอน มาจริงๆเลยดีกว่าเนาะอันนี้
기대와 관심.
ตัดมาติดๆครับกับ Breakout สุ่มซีซั่นใหม่นะครับผมโอ้โหเราได้อะไรบ้างวะเนี่ยคือนอกจากจะเพิ่มเบรกใหม่ธรรมดามาเรายังได้ revamp ระบบเบรกสุ่มแล้วยังได้เบรกสุ่มใหม่อีกนะครับโอ้โหสุดมากนะอันนี้ แต่ผมซีซั่นนี้มันน่าจะเน้น draft นะทุกคนเท่าที่ผมคิดนะเนี่ยเหมือนเราแบบ กดนู่นกดนี่เอามา up skill นู่นนี่นั่นอะไรงี้นะครับผมน่าสนใจนะ ปึ๊บโอ้โห skill เหี้ยอะไรเนี่ย วันนี้ปลาหลุมดำโอ้โห น่าเล่นว่ะเหี้ยมัน ปรับมาดีนะเนี่ย ส่วนอันนี้นะครับเป็น World Championship เนาะซึ่งผมไม่เข้าใจนะเพราะฉะนั้นขอข้ามไปเลยดีกว่า อันนี้นะครับอุ้ยอันนี้นี่น่าสนใจมากผมไปอ่านมานะครับผมมันเป็นระบบช่วยผู้เล่นใหม่นะเป็นน้องหมีเหลืองนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งดูมาสิ
함께 만나보실 수 있습니다.
อะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยแบบเนี่ยมันจะมาสอนเรานะว่าแบบควรจะทำอะไรอะไรงี้นะครับผมมันก็ดีกับผู้เล่นใหม่เนาะเพราะว่าผู้เล่นใหม่เขาก็ไม่รู้ไงว่าเขาต้องเอาตัวเองไปไว้ไหนนะครับผม
정착을 도와주고
อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> มันน่ารักจังวะ อันแล้วแม่งแบบเหมือนแบบเนี่ยมันสามารถลอยตามสกรีนเราได้ด้วยไอ้เหี้ยแม่งแบบ แม่งพีคจัดเลยระบบนี้ ต่อมานะครับก็จะเป็นไอ legend นะครับผมมาแล้วมาสักทีนะ ระบบนี้นะครับผมระบบสายฟรีอัพ legend นะทุกคนต้องเก็บเหรียญไปอัพนะอันนี้คือ น่าจะช่วยสายฟรีได้เยอะมากๆนะผมคือเรา ตอนนี้ผมก็ยังสรุปไม่ได้หรอกว่าระบบมันดีไหมแต่ว่าแค่ช่วยผู้เล่นแบบนี้มันก็ดีแล้วนะครับผมแต่ต้องมาดูนะว่ามันช่วยสุดแค่ไหนนะมาดูกันต้องไปรอดูวันจริงว่า มันช่วยเยอะแค่ไหนนะผมถ้าเกิดช่วยเยอะนี่อันนี้ก็ดีมากๆเลยนะ ส่วนอันนี้นะครับเป็นระบบของกิลนะครับผมเป็นการยืมตัวกิลนะไม่มีอะไรมากนะครับผมใครเล่นสายกิลแล้วยังเป็นแบบผู้เล่นใหม่เนี่ยยังมีตัวยังไม่เยอะอะไรงี้ก็ สามารถช่วยปั๊มกับกิลได้นะผมเราให้ยืมกับขอยืมได้ตามอันนั้นเลยนะเหมือนกับไอ้ ครูฝึกอ่ะประมาณนั้นนะครับผม เป็นระบบที่ดีนะเพราะว่าปกติกิลมันใช้ตัวเยอะมากๆนะครับผม
여러 개선하네요.
อันนี้จะเป็น patch ของปลายเดือนนะทุกคนอุ้ย
자재로 다루는
แม่
흑마교의 독립
คุกกี้ไวพีชนะทุกคน แหมโอ้โหดีไซน์เด็ดว่ะ อุ้ย
흑마교 만족
กูไม่นึกว่าจะขนาดนี้มัน
스킨인 검은 동남이
เนี่ยบอกแล้วสมัยนี้คุกกี้รันโอมันทำ skin โอ้ย
풍의 배달 협계
บอกแล้วสมัยนี้แม่งทำ skin เด็ดไม่รู้ทำไมนะครับแม่งน่าเสียตังค์ทุกอันเลย
펫 스킨까지 만나보실
โหแล้วอันนี้พีทอีกนะ พีทกับพัมเนี่ยการันตี buff แน่นอนผมว่า
아니
จบกันไปแล้วนะครับผมแต่ว่าเรายังไม่จบนะเรายังเหลือเจาะลึกอะไรอีกนะครับผมไปกรอกโค้ดกันได้นะครับก่อนอื่นโค้ดโมริม
젤리고
มาโชแคลนนะครับผมสามารถไปกรอกรับลูกบากได้เนาะผมไปกรอกมาแล้วนะครับผมน่าจะลูกบากแหละนะ
귀여운 도우미 아우
ผมก็ลืมดูเหมือนกันไปกรอกมาแล้วก็กลับมาทำคลิปเลยนะครับ โหก็ถือว่าเด็ดมากๆนะครับ patch นี้เป็น patch Legend มันก็เด็ดอยู่แล้วนะครับไม่ใช่เรื่องแปลกเนาะแต่ว่า อันนี้ผมต้องชื่นชมอย่างหนึ่งเลยว่าเขาทำตัว Legend ได้สม Legend มากนะครับตัวนี้ คือตัวที่ผ่านๆมาเนี่ยมันยังมีความแบบเป็นดีไซน์ธรรมดาอยู่ไหมมันยังดูแบบ กึ่งๆนิดนึงนะครับไม่ได้ดูสมกับ Legend ขนาดนั้นเนาะแต่อันนี้คือทำดีมากจริงๆนะตัวนี้ skin อะไรคือสุดยอดมาก สำหรับไอ้เจ้าลัทธิมังกรดำนะครับอะไรเนี่ย Obscure Umbra Cookie <laughs> ชื่อแม่งยาวชิบหายเลยนะครับชื่ออังกฤษนะครับผม ถือว่าทำได้สม Legend มากนะแล้วก็นี่นะครับระบบอะไรคือดีมากนะครับอันนี้ คือเหมือนเขาเน้นปรับระบบด้วยแหละนะครับแล้วก็ skin สำหรับ skin ตัวใหม่ๆนะคือสวยมากๆเลยนะครับผมเนี่ยคุณดูดิ คือแบบยังไงอ่ะจะให้พูดไงอ่ะคือมันโคตรโคตรสวยอ่ะแบบ อารมณ์แบบลิเลียนา skin ไทยเลย <laughs> ใครที่เล่น RoV ก็รู้นะครับ ผมก็เล่นแต่ว่าไม่ได้เล่นเยอะขนาดนั้นนะครับ โอเคนะครับก็ถือว่าเด็ดนะเนี่ย skin พีทอีกอะไรอีกนะคือแบบ โคตรดีนะครับผมเนี่ย skin พีท ปุ๊บเนี่ยโคตรสวยนะครับผมคือเขาแบบ มันไม่รู้นะคือแต่เหมือนที่ผมบอกเขาทำ skin เก่งขึ้นนะครับไม่รู้ทำไมเหมือนกันเนาะแต่ว่า มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าดาวเกลือของสายฟรีอย่างเรานี้ไม่เหลือแล้วนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมถือว่าเด็ดมากๆนะ patch นี้มีการปรับอะไรเยอะมากๆนะครับผมปรับระบบคือเยอะจริงๆนะครับ patch นี้ต้องไปรอดูตัวเต็มกันเลยนะครับผมรอไม่ไหวละพรุ่งนี้นะครับก็ ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ กดไลค์กด sub ด้วยนะ